อ่าแพงบ่ครับสำหรับรถคันนี้ พี่น้องซื้อไปใส่บ่แม่นซื้อไปซ่อมนี่แหละครับผมซ่อมมาให้แล้วนะครับ <laughs> ผมซ่อมให้บ่ซื้อย่างแล้วอ่าส่วนที่เหลือเขาตรวจสอบขี่มาจากมหาสารคามมาฮอดอ่าสกลนครหนึ่งการที่ขี่รถมาเป็นการทดสอบรถเบื้องต้นพร้อมถ้ารถมันห่าง ผมบ่มาฮอดสิบอกลูกค้าว่าข่อยกลับก่อนเด้อรถฮอดบ้านบ่ได้เพราะหยังมันห่าง อันนี้บ่ห่างแท้แน่นอน มาฮอดบ้านลูกค้าตรวจสอบนะครับมื้อนี้มาสัมภาษณ์ลูกค้าเบิ่งที่แน่ๆล่ะลูกค้าเตรียมของฝากมาให้ผมเรียบร้อยแล้วครับย่านได้ย่านได้ใส่เสื้อหาย เอ็กซ์ แอล แล้วบัดนี้ จาก สี่ เอ็กซ์ แอล นะครับเป็น ห้า เอ็กซ์ แอล แล้วพี่สวัสดีครับผมอ่าแพงบ่ครับสำหรับรถคันนี้
ก็บ่แพงปานใดดอกครับ
ครับ
ราคาพอฟังอยู่ครับเพราะเพิ่นเฮ็ดให้คุอย่างครับช่วงลงช่วงล่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจางของเหลวเรียบร้อยครับ
ครับ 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 นี่แหละครับ พี่น้อง ถ้าซื้อรถไปแล้วหนึ่งก็บ่ต้องไปซ่อมอีกแล้วแม่นบ่บ่ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันของน้ำมันเครื่องคือ
ครับ
แล้วแล้วผมก็ยังมีรับประกันให้อีก แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
แต่ขัดตามสภาพแบบขายแบบตามสภาพเลยนี่บ่รับประกันหยังไงเด้อพี่บ่เฮ็ดหยังให้บาดนี้พี่ซื้อไปพี่มั่นใจว่ามันสิบ่หัก
โอ๊ยมันก็บ่มั่นใจแหล้วเนาะ <laughs>
นั่นแหละ <laughs> เอาความมั่นใจเขาขึ้นมานะครับ ผมก็ให้ลูกค้าดีๆไป ผมก็อยากให้เอาไปซ่อมหนักว่าไงหนึ่งปัญหาหนึ่งผมก็ตรวจสอบให้นี่ให้นี่พ้นนี่รื้อเบิดมือบ้านนี่ก็พากันแต่งเฮ็ดอันนั้นอันนี้เช็คให้เบิ่งให้มันดีๆนะครับ จนว่าล้างมาให้เรียบร้อย
ครับ
เพื่อป้องกันบ่ให้พี่ได้เอาไปซ่อม แต่อนาคตต้องได้ซ่อมอยู่ดอก แต่ว่าเขาดมเออธรรมดารถมือสองเนาะแมนครับ
โอ้ก็ธรรมดาเนาะการใช้งานเนาะ <laughs>
มันบ่แมนว่าขี่ไปแล้วอีกยี่สิบปี แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเราดูแลดีๆ มันก็ได้นานนี่ครับพี่
แม่นครับ
อ่าขนาดขนาดได้ซ่อมนี่เทียบป่ะพี่
โอ้ยังเดะน่ะ
พนซ่อมกล้องเข้าไปบ้างนี่ยังไม่ได้ซ่อมเลยพี่น้องนี่รถหาเงินเราได้นี่
<laughs>
เอออันนี้หาได้เป็นแสนนะครับนี่ ลูกค้าซื้อสดนะครับ จากเจ้าตัวนี้เลยที่แหละอ่าจากเจ้าตัวนี้นะครับ สุดยอดอีหลีตัวนี้ พี่เอาไปแก้มันแก้อย่างมันบ่นี่
ครับ
เอา
ไถนาก็ได้เดะน่ะ
เหรอ
ครับผม
โอ้โห แน่นอนอีหลีว่ะโม่มันเครื่องจากแรง
เก้าแรงครึ่งครับนะ
เก้าแรงครึ่งก็ไถหน้าไถสวนได้สบาย
ครับ
นี่แหละครับ พี่น้อง เขาเอิ่นไว้คู่ปตะ
คูโบต้าครับ
นั่งตาม
<laughs>
<laughs> คู่ปตะนั่งตามว่ามันเดินตามครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณ
เบิด เบิดยุคเดินตามแล้ว
เบิดยุคเดือน <laughs> มื้อนี้ก็มามอบนะครับ
<laughs>
ขาดบ่ได้พี่น้อง ขายแล้วขายอีกครับ ขาดบ่ได้แพ็คเดียวนี่ละเอาให้พี่น้องไปกินอีกนะครับ อีกรอบนึงนะครับปลาร้าตราแม่ธิดาไม่มีขายในอ่าเซเว่นบิ๊กซีโลตัสนี่หายากครับ เพราะว่าผมบ่ได้ไปขาย ผมแจก เอามาแจกให้พี่ได้กิน
ครับผม
วันนี้พี่เพิ่นก็มอบนะครับเดี๋ยวกินเมื่อบ้านครับ นี่สองถุงอีหลีบ่พี่
ครับ
ให้ผมอีหลีนี่
โอ๊ย เอาโลดแหล้ว
เมื่อบ้านล่ะครับ พี่น้องได้สองของฝากนี่แหละครับ พี่น้องมาไปใส่มาใส่เพิ่นกับต้อน ผมกับต้อนเพิ่นเพิ่นกับต้อนผมโอ้รู้สึกว่าผมหนักของเพิ่นผมว่างก่อนนะครับลา <laughs> สิได้ลากันไปแล้วนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้ามาส่งรถสมาร์ทแชปคันนี้เงินสดนะครับ รับรถรับรถรับเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พาคุณหนูพี่เอาไปใส่งานมือนี้ก็ขอบคุณพี่ใจหลายๆครับผม
ครับผม
ลาไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าที่จังหวัด ติดตามต่อไป